นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปนโรกัสสมิง ปฏิทาหนติปานินันติติ จากนี้ไป พวกเราจะได้พากัน ฟังธรรมะ การที่ ฟังธรรมะนั้นจะต้อง เตรียมพร้อมด้วย กายวาจาใจ การเตรียมพร้อมด้วยการวาจาใจนั้น ต้องให้อยู่ในความสงบ การทำความสงบ จะทำให้เข้าใจใน ธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยง่าย คือ ถ้าเราได้ประพฤติปฏิบัติธรรม เราก็จะเข้าใจในธรรม ถ้าเราไม่ได้ประพฤติปฏิบัติ ถึงแม้ธรรมะจะมีมากต่อมากก็ไม่มีใครที่จะเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจในธรรมะ จะต้องอาศัยการฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองให้เป็น ธรรมะคือตั้งตนอยู่ในศีลธรรม ยึดเอาพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศาสดาเอกในโลก มาไว้ในใจของพวกเราทุกๆคน แล้วก็น้อมเอาธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติ ให้เป็น หลักธรรม ที่เราจะต้องปฏิบัติ อยู่ทุกวันทุกวัน ไม่ได้ขาด ถ้าทุกคน ได้ปฏิบัติธรรมะแล้วก็จะได้เข้าใจในเรื่อง ศีลธรรม คำว่าศีลธรรม ก็คือการ รักษากายวาจาใจของตนให้เป็นศีล การรักษากาย พวกเราก็ได้ยินได้ฟังมามากต่อมากได้ศึกษามามากต่อมากว่ารักษากายรักษากันอย่างไร รักษาไม่ให้ฆ่าสัตว์ ไม่ให้ลักทรัพย์ไม่ให้ประพฤติผิดตามกามคุณ นี่เรียกว่ารักษากายเป็นผู้มีกายอันบริสุทธิ์ การรักษาวาจาก็เว้นจาก คำพูด ที่เป็นคำพูด ที่เรียกว่าคำแสลงนะ แสลงหู ได้แก่ พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบสำหรับเพื่อโจโกหกพกลม ในลักษณะนี้เรียกว่าคำพูด นี่ก็คือรักษาวาจา ที่นี่รักษาใจ เป็นจุดที่สำคัญ รักษาใจนี่ไม่ให้เกิดความโลภ ไม่ให้เกิดความโกรธไม่ให้เกิดความหลง เมื่อกายวาจาใจ บริสุทธิ์แล้ว ก็เตรียมพร้อมที่ จะได้รับ การปฏิบัติธรรม ให้ทำจิต ของตนเองให้ได้รับความสงบ การทำจิตให้สงบนั้นเป็นจุดที่สำคัญมาก สำหรับผู้ที่ ปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา ถึงได้เสด็จออก ไปผนวด ไปทำทุกขกิริยา อยู่ในป่าเขารำเนาไพร อย่างที่เราได้ศึกษามาแล้ว นั่นนะก่อนที่พระองค์จะได้ธรรมะมาอบรมแนะนำสั่งสอนให้พวกเรา ได้ ศึกษาอยู่ทุกวันนี้ ถ้าพระองค์ ไม่ได้ ออกประพฤติปฏิบัติธรรมให้เป็นตัวอย่างแบบอย่างอย่างนั้น ก็ไม่รู้ว่าการตรัสรู้ของพระพุทธองค์จะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร การที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้เป็นศาสดาเอกในโลกก็เข้าไปสู่ การปฏิบัติอย่างเข้มงวดกวดขัน จนได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน คำว่าการบรรลุมรรคผลนิพพานนั้นคือเกิดความรู้แจ้งเห็นจริง ใน สัจธรรมที่เกิดขึ้นกับมนุษย์โลกของพวกเรา ทุกๆคน ไม่ว่าแต่พระพุทธองค์แม้แต่พวกเราทั้งหลาย ที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอยู่ในขณะนี้ ก็มาจาก การประพฤติผิด แล้วก็ประพฤติถูกทั้งถูกทั้งผิด ประปนกันไป แล้วถึงมีภพมีชาติเวียนว่ายตายเกิดอยู่ไม่มีวันที่จะสิ้นสุด เพราะฉะนั้นการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรานั้น พระองค์ได้ตรัสรู้คือความรู้แจ้ง ในพระทัยของพระองค์ การที่รู้แจ้ง ในพระทัยของพระองค์นั้น คือการปฏิบัติธรรมนั้นนะ ธรรมที่เกิดขึ้นจนเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงนั้นนะไม่ใช่ว่าเอามาคิดมานึกเอาธรรมดา จนถึงได้เกิดขึ้นในดวงจิตของพระพุทธองค์เรียกว่าญาณเกิดความรู้แจ้งเห็นจริง คำว่าญาณ ก็คือความรู้แจ้ง จาก การรู้เหมือนอย่างที่เรามองเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ ลักษณะอย่างนี้คือคือความรู้แจ้งเห็นจริงแม้พระพุทธองค์ จะนั่ง หลับหูหลับตาอยู่ก็จริงแต่ว่าจิตใจของพระพุทธองค์รู้แจ้งแทงตลอดไปทั่วโลก สามารถที่จะรู้ในภพในชาติต่างๆของพระพุทธองค์ที่ได้เกิดมาหลายภพหลายชาติ ว่าแต่ละภพละชาตินั้นมีความทุกข์ยากลำบากอย่างไรมา ได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบอย่างไรมาพระพุทธองค์รู้แจ้งเห็นจริงมาตลอด ถึงได้เอามาแนะนำสั่งสอนให้พวกสัตว์โลกทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพวกเรานี่แหละ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้นำไปประพฤติปฏิบัติเราจะปฏิบัติอย่างไรการที่จะชำระ กิเลสออกจากจิตใจของตนเองให้เกิดความบริสุทธิ์บริบูรณ์ เราจะต้อง ศึกษาให้เข้าใจในเรื่องข้อวัดปฏิบัติไม่ให้ผิดพลาด ในการประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่ว่า เราไม่ได้ศึกษาแล้วเราจะไปปฏิบัตินี่อาจจะผิดพลาด อย่างที่ เราไม่รู้จักศีลนี่แหละเราจะไปนั่งสมาธิภาวนา อยู่ตลอดชีวิตของตนเองแต่ว่าการกระทำผิดก็ทำเป็น ควบคู่กันไป มีการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดตามกามคุณ มีการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบสำหรับเพ้อเจ้อมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ในใจ ไม่ยอมลดละแต่ การปฏิบัติก็ปฏิบัติกันไปอยู่อย่างนั้น ถ้าทำอย่างนี้มันก็มีวันที่จะจบสิ้น เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราถึงได้ทำเป็นตัวอย่างสละทรัพย์สมบัติของตนเองที่มีอยู่ ออกเข้าไปอยู่ในป่าเขารำเนาไพร ไปตั้งจิตบำเพ็ญภาวนาสำละ ความยึดมั่นถือมั่นในภพในชาติของตัวเองใน ชั้นวรรณะของตัวเองไปอยู่ในป่าในเขา สละสมบัติที่มีอยู่ ไปอยู่ทุกๆยากยากลำบากอย่างนี้ จริงๆแล้ว ถ้าผู้ที่ติดในทรัพย์สมบัติก็ถือว่า เป็นผู้ที่หลง อยู่ในชั้นวรรณะของตัวเอง อยู่ในฐานะของตัวเอง แต่สำหรับผู้ที่ มุ่งที่จะเข้าไปสู่ปรินิพพานนั้น เข้าไปอยู่ในป่าในเขานั้นไม่เห็น ว่ามีความทุกข์ยากลำบากอะไรเลย มีแต่ความพอใจยินดีที่จะ ชำระอาสวะกิเลสทั้งหลายออกจากจิตใจของตนเอง ทำยังไงกิเลส ที่มีอยู่ในจิตใจของพวกเราทั้งหลายถึงจะหมดสิ้นไปสักที นี่แหละพระพุทธองค์ถึงได้แนะนำให้พวกเรานี่ได้ประพฤติปฏิบัติเราปฏิบัติอย่างไร การปฏิบัติมีตั้งมากมายกลายกลอง เพราะฉะนั้น เรามาคิดเอาง่ายๆตาม หลัก ธรรมที่ หลวงปู่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้ทำเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติตามในปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติธรรม ก็ปฏิบัติตามหลักกรรมฐาน กรรมฐานเนี่ยปฏิบัติอย่างไร กรรมฐานนั้นอยู่ในจิตใจของแต่ละคนอยู่ในร่างกายของแต่ละคนไม่ได้อยู่ที่อื่นที่ไกล เหมือนอย่างพระสงฆ์ที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนานี้ ก็ได้บวชเข้ามาด้วยการรับ กรรมฐานห้า จากพระอุปัชฌาย์ของตนเองแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละองค์ นี่เมื่อได้รับกรรมฐานแล้ว ก็ให้นำไปประพฤติปฏิบัติกรรมฐานห้านั้นคืออะไร กรรมฐานห้านั้นก็คือ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ตะโจดันตานะขาโลมาเกสา นี่คือกรรมฐานที่มีอยู่ในแต่ละคน ไม่ได้ต่างกันไม่ใช่ไม่ใช่ว่า มีแต่เฉพาะพระเณร ฆราวาสของเราก็มีเหมือนกัน นี่พระพุทธเจ้าให้เราเอาไปประพฤติปฏิบัติเอาไปพิจารณา ให้จนเกิดอสุภกรรมฐานเกิดความเบื่อหน่าย ทำยังไงถึงจะเกิดอสุภกรรมฐานเบื้องต้นก็ให้พิจารณาเข้าไปข้างในแล้วก็พิจารณาออกมาข้างนอก ดูว่า กรรมฐานทั้งห้านั้นส่วนไหนที่เป็นของสะอาดบริสุทธิ์มีหรือเปล่า ถ้าเรามองเข้าไปแล้วไม่มีส่วนใดที่จะสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็กลับกลับเกิดเกิดอยู่แบบนั้นทำความสะอาดให้ทุกวัน มันก็สกปรกอยู่ทุกวันเส้นผมที่เกิดขึ้นบนศีรษะของพวกเราทุกๆคนนี่แหละ ถึงแม้ เราจะคิดว่ามันเป็นของสวยของงาม บางคนก็ถือว่าเป็นของสวยของงาม ชมเชยว่า ผมดกดำดี เกิดขึ้นมา แล้วก็ มีสีสันวรรณะผ่องใสดี ก็เกิดความหลงไหลไปตามอย่างนี้ จริงๆแล้วเกศา ที่เราเห็นอยู่นี้ พระพุทธองค์สอนให้เราได้พิจารณา ให้เป็นอสุภกรรมฐานเป็นของละโมบไม่สม่ำเสมอเกิดขึ้นมาแล้วก็เสื่อมไป เมื่อมันเกิดขึ้นมางอกขึ้นมายาวออกมาแล้ว ตอนอายุเรายังน้อย ผมนี่ก็อาจจะดำสนิทดี แต่พอโตขึ้นมาแก่ชราขึ้นมาแล้ว ผมก็จะ งอกเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็ ถ้าปล่อยให้ยาวลุงลังไม่ได้สระผมไม่ได้ สระผมด้วยแชมพูล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วผมนั่นก็จะมีกลิ่นเน่าเหม็นบูดเน่า นี่ล้วนแต่เป็นของสกปรกทั้งนั้น และบางทีก็หลุดล่วงลงมา การที่มันหลุดออกจากศีรษะของเราลงมา สู่ที่พื้นดินนั้นน่ะ พระพุทธองค์สอนให้เราเอามาพิจารณาว่า นี่แม้แต่ผมที่เกิดขึ้นมามันก็ยังตายให้เราเห็นทุกวันทุกวัน เราลงเอามือไปกำดูเส้นผมมารีดออกมา บางทีก็ติด มาตามมือของตนเองนั้นก็เห็นว่ามันหลุดออกมามันก็ตาย ให้เราเห็น นี่ก็มันก็เป็นของไม่เที่ยงเกิดขึ้นมาแล้วก็ตาย ขนที่เกิด ทั่วสะพางกายของเรา ตั้งที่ลับที่แจ้ง ที่สกปรกโสโครก เหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นของสกปรก ไม่เห็นว่า ใคร ถือว่าเป็นของสวยของงาม ทั้งผมขนเหล่านี้ถ้า ล่วงหล่นลงไปสู่ภาชนะอาหาร ก็ไม่มีใครที่จะสามารถบริโภคได้เพราะเพราะความรังเกียจนั่นแหละ ก็เห็นแล้วว่ามันเป็น ของไม่สวยไม่งามเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก ต่อมาก็เอามาพิจารณา เล็บ ที่งอกขึ้นตามปลายมือปลายเท้าของพวกเรา นี่ก็ล้วนเป็นแต่อสุภกรรมฐานงอกขึ้นมาแล้วถ้ามันยาวก็ตัดออก ถ้าไม่ตัดก็จะเป็น ที่เกาะของเชื้อโรคหรือ ที่เกาะของขี้เล็บ ทำให้สกปรกโสโครกเป็นที่เกาะของเชื้อโรคเข้าไปสู่ในร่างกายได้โดยง่าย นี่ก็เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นของไม่สวยไม่งามฟันที่งอกขึ้นที่คางเบื้องล่างเบื้องบนสำหรับปดเคี้ยวอาหาร ก็เป็นของปฏิกูลเกิดขึ้นมาแล้วก็หลุดร่วงลงไปก่อนที่จะหลุดร่วงลงไปก็ เจ็บปวดทรมานทำให้เหงือกบวม กว่าจะถอนฟันออกมาได้ก็เจ็บปวดทรมานร่างกายสังขาร แม้มันเกิดมาทีหลังมันก็ยังหลุดร่วงออกลงไปก่อนอย่างนี้ก็เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นของไม่เที่ยง แล้วล้วนแต่เป็นของสกปรก ถ้าเราไม่ได้แปรงฟันด้วยยาสีฟันแปรงสีฟันล้างด้วยน้ำสะอาด ก็จะมีกลิ่นปากเน่าเหม็นอยู่ตลอด นี่แหละก็เห็นว่าเป็นของไม่เที่ยง หนังที่หุ้มห่อทั่วสะพางกายของเราก็เหมือนกัน ที่เรามองเห็นกันที่เราหลงกันอยู่ในขณะนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นของสกปรกเป็นเครื่องหุ้มห่อ ภายในมี เนื้อมีเอ็นกระดูก อยู่ภายใน ส่วนที่อยู่ภายในล้วนแต่เป็นของสกปรกทั้งนั้นถ้าไม่มีหนังหุ้มอยู่นั้น เราจะดูได้อย่างไรถ้าถลกหนังออกมาให้หมดตอนที่เราอายุยังน้อยหนังก็จะเต่งตึงดี แต่พอเป็นหนุ่มเป็นสาวมาก็สดใสขึ้นผ่องใสขึ้นทำให้เกิดความลุ่มหลงไปตามกระแสของกิเลส ต่อเมื่อเฒ่าแก่ชรามาหนังก็จะเหี่ยวจะย่น ยิ่งไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ถูสบู่ด้วยไม่ได้ขัดขี้ไคล ร่างกายก็จะดำขมุกขมอมเหม็นสาบเหม็นสางจากนี้ก็เห็นได้ชัดเจนนี่คืออสุภกรรมฐานที่มีอยู่ในร่างกายของพวกเราทุกๆคน ที่นี่เราเอามาพิจารณาอย่างนี้แล้ว เราก็จะตั้งใจประพฤติปฏิบัติ การปฏิบัติที่จะทำให้เกิดความเบื่อหน่าย ถึงเรา จะเห็นร่างกายสังขารอยู่ทุกๆวันแต่ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรม ไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเองไม่ได้เดินจงกรมไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้พิจารณา ไม่ได้ทำความสงบให้เข้าใจในเรื่องความสงบ ไม่ได้เข้าใจใน ความเป็นจริงของร่างกายสังขาร ไม่ได้เข้าใจในความทุกข์ของสัตว์โลกทั้งหลายก็ไม่มีสามารถที่จะออกจากโลกกันนี้ได้ก็ยังจะเกิดความหลงไหลใฝ่ฝันอยู่อย่างนั้นตลอดไปทุกภพทุกชาติอย่างนี้ เพราะฉะนั้น หลักการปฏิบัติธรรม เราจะต้องปฏิบัติ โดยเอาจริงเอาจังจะไปทำล่อๆเล่นๆอยู่ไม่ได้ เราต้องอาศัย การนั่งสมาธิภาวนารักษาจิตให้สงบเป็นสมาธิ จิตที่สงบเป็นสมาธิเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติเราก็ไม่ได้เข้าใจ ก่อนที่จะทำจิตให้เข้าสู่ความสงบได้ไม่ใช่ว่า ทำได้ง่ายๆมันเป็นการที่ทรมาน แม้ร่างกายสังขารของตัวเองหรือจิตใจของตนเอง ก็ถูกทรมานกันไปเป็นพร้อมๆกันไปในขณะที่เราปฏิบัติธรรม เรานั่งสมาธิ เราตั้งสัจจะเอาไว้เราจะนั่งหนึ่งชั่วโมงอย่างนี้ ถ้าเรายิ่งตั้งสัจจะนั่นแหละมารก็ยิ่งเกิดเป็นคู่แข่งขึ้นมา มารที่เกิดเป็นคู่แข่งขึ้นมามาทรมานจิตใจของ ตัวเรา กำลังนั่งสมาธิอยู่ เราตั้งสัจจะว่าจะนั่งให้ได้สักหนึ่งชั่วโมง ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยยี่สิบนาทีสามสิบนาที มันปวดร้าวไปทั่วสะพางกายของตนเอง นั่น นั่นแหละคือมาร การเจ็บปวดรวดร้าวในร่างกายสังขารนั้นเรียกว่าเวทนา อืม เวทนามารนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ถ้าลงไปนี่ก็ ก็นึกถึงชีวิตพุทธกาล
เราจะทำยังไงถึงถึงจะเอาชนะเวทนามารได้
แต่สมพุทธพระพุทธเกียรติอย่างปลงพระชน
ถ้าจิตใจของเราไม่ได้เข้าไปสู่ดวงธรรมที่แท้จริง
พระชน
เราก็จะต้อง ทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นตลอดไป การทนทุกข์ทรมาน ก็คือการต่อสู้นั่นแหละเรียกว่าขันติคือความอดทน อดทนอดกั้นต่อสู้ บางทีก็ทนไปจนเกิดความเคยชินก็มีบางทีก็ ฝ่าฝืน ความเจ็บปวดของตนเอง ไม่ยอม ท้อถอย เร่ง การประพฤติปฏิบัติถ้าเราจะ ผ่อนตามอารมณ์ของตนเองหรือผ่อนตามอารมณ์ของมารที่เกิดขึ้นนั้น ก็ยิ่งจะได้ใจมากไม่มีวันที่จะเอาชนะได้ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเอาชนะให้มันได้เราจะเอาชนะมารนั้นได้วิธีไหน เราต้องรักษาจิตใจของตนเองให้ได้อยู่ในความสงบเสียก่อน คำว่าความสงบ คือรักษาสติอารมณ์ของตนเองให้อยู่ในสมาธิ รักษาอารมณ์จิตให้อยู่ในสมาธิอย่างที่เราบริกรรมอานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้ากำหนดรู้ลมหายใจออก ก็ให้รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกอยู่อย่างนั้นไม่ยอมเผลอสติ ตั้งสติคือความยึดมั่นอยู่ในอารมณ์สมาธิไม่ท้อไม่ถอยไม่ถอดไม่ถอน ผลสุดท้ายจิตก็ได้รับความสงบเมื่อจิตได้รับความสงบจนเกิดความเคยชินเกิดขึ้นมาแล้ว ร่างกายสังขารของเราที่ได้รับเวทนาอยู่นั้นก็จะค่อยสงบลงไป สงบลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อจิตได้รับความสงบ จิตก็จะ วางอารมณ์ต่างๆที่เคยปรุงเคยแต่งเคยคิด จะวางหมดทุกสิ่งทุกอย่างออกจากจิตใจเดี๋ยวแต่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว ผลสุดท้าย ก็จะสรุปได้ง่ายๆว่า เมื่อลมหายใจของตนเองแผ่วเบาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกิดตัวรู้ขึ้นมาเกิด ตัวรู้เกิด สิ่งที่รู้ขึ้นมาภายในดวงจิตของตนเอง สิ่งที่รู้ขึ้นภายในดวงจิตของตนเองจะเรียกว่า กระแสของจิตนั่นแหละ เกิดแสดงความบริสุทธิ์ขึ้นมาเป็นแสงเป็นสีขึ้นมาเป็นดวงขึ้นมาอย่างนี้ก็เป็นได้ เมื่อเกิดเป็นดวงขึ้นมาแล้วทำให้จิตใจของตนเองนั้น ไปอยู่ในดวงสว่าง ไปอยู่ในดวงสว่างนั่นก็คือดวงจิตนั่นแหละ เมื่อจิตไปอยู่ในดวงสว่างแล้วไม่มีตัวมีตน นะ ไม่มองเห็นตัวไม่มองเห็นตนแม้แต่ตนของตนเองก็ไม่เห็น แม้ความเจ็บปวดปวดร้าวที่เคยมีมาก่อนก็ไม่เห็น นั่นแหละจะวางจากเวทนาด้วยได้โดยอัตโนมัติ เมื่อจิตได้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงอย่างนั้นแล้วจิตก็จะ เกิดศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นคือของจริง ที่พระพุทธองค์ได้แนะนำสั่งสอนมา ไม่เหมือนแต่คราวที่เราปฏิบัติใหม่ๆตอนนั้นเราได้รับทุกข์ทรมาน ในขณะที่จิตยังไม่ได้รับความสงบนั้น ก็เกิดความไข้เข สงสัยรวนเลอยู่ แต่เมื่อจิตของตนเองได้เกิดความสงบได้สว่างขึ้นมาแล้วเกิดความรู้แจ้งเห็นจริง มองเห็นธาตุเห็นขันธ์ของตัวเองมองเห็นธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้ามองเห็นร่างกายสังขารของตนเองทั้งภายในภายนอก แล้วก็มองเห็นภพชาติต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาหลายภพหลายชาติอย่างนี้เคยทำผิดทำถูกมาอย่างไรนั่นแหละองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราได้ตรัสรู้เป็นศาสดาเอกในโลก ได้นำมาประกาศให้พวกเรา ได้เกิด ศรัทธาได้ศึกษา ได้นำมาประพฤติปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แจ้งเห็นจริงอย่างนั้น นี่แหละ เราจะนำไปประพฤติปฏิบัติในประจำวันของเราก็คือรักษาศีลนี่แหละเป็นจุดที่สำคัญ ศีล เป็นพื้นฐานที่จะทำให้ จิตนั้นเข้าสู่สมาธิได้ง่ายถ้าจิตของเราไม่สะอาดบริสุทธิ์แล้ว เราจะไปนั่งสมาธิภาวนาจิตก็ยังขุ่นมัวเศร้าหมองอยู่อย่างนั้นตลอดไป นี่เรียกว่าทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าใครได้ประพฤติปฏิบัติรู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็จะเกิดศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ไม่มีคำว่าท้อถอยไม่มีคำว่าหดหู่มีแต่จิตใจเบิกบานแจ่มใสสดชื่นอยู่ตลอดเวลามีแต่อยากจะปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ นั่นแหละให้พวกเราทั้งหลาย ที่มีจิตศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้ยินได้ฟัง ธรรมะแล้วให้พากันนำไปพฤติปฏิบัติ แล้วก็จะได้ มีสติมีปัญญาเกิดความรู้แจ้งแทงตลอด ในธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนไหนที่เป็น ธรรมะ ที่เรียกว่าคำที่ถูกต้อง ตามศีลธรรมเอาธรรมนั้นมาประพฤติปฏิบัติ ส่วนไหนที่เป็นคำที่ผิดไม่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นให้สละออกจากจิตใจของตนเอง เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งไหนที่ผิดที่ถูก เราก็เห็นกันอยู่ทุกวัน อย่างที่ การกระทำชั่วทางกายอย่างนี้เราก็เห็นโทษของมันอยู่แล้ว การฆ่าสัตว์อย่างนี้การละ ทำลายร่างกายซึ่งกันและกันอย่างนี้ เราก็เห็นว่ามันเป็นโทษอยู่แล้วเราก็ชำระออกจากจิตใจงดเว้นในการกระทำอย่างนี้ออกไป ส่วนที่เป็นวาจา เราก็พูด ในคำที่ไม่ดีมันก็ไม่ถูกหูคนอื่น คนอื่นก็ไม่พอใจ เขาพูดไม่ดีเราก็ไม่พอใจก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นของไม่ดีเราก็หยุดพูดหยุดการกระทำความโลภความโกรธความหลงทำให้เราไม่สบายใจ เดือดเนื้อร้อนใจของตนเองเราก็ พยายามลดละออกจากจิตใจของตนเองให้หมดสิ้นไปเราก็จะได้พบแต่ความสุขความเจริญ นี่แหละปุญญานิปโรกัสมิงปฏิทาหนติปานินัง การสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ ก็คือ การประพฤติปฏิบัติตามศีลธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างที่เราได้ยินมากันทุกๆคน โดยทั่วหน้า ท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ อาตมาขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยซึ่งซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในสกลโลกกันนี้จงมาอภิบาลคุ้มครองปกปักรักษาให้พวกท่านทั้งหลาย ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ได้นำธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความ หลุดพ้นจากกองกิเลสทั้งหลายก็ขอให้ทุกคนนั้นจงมีสติปัญญาชำระอาสวะกิเลสทั้งหลายออกจากจิตใจของตนเองโดยหมดสิ้นทุกๆคนเทอญ
พี่ แค่พรุ่งนี้ แล้วก็แม่ก็จะ ถ่ายเครื่องไทยธรรมแล้วก็กลับค่ะ สาธุ